คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร วิ่งบนสูตรสองนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าผมจะลงให้หลายสูตร เพราะว่าเวลานึกถึงตรรกะนะครับตรรกะเวลาเราเทียบหลายสูตรนะครับ ก็มันจะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่ตัวเลขจะมาสูงนะครับ ในการเทียบเลขกันนะครับ วิ่งบนสูตรสองนะครับ เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสองนะครับสถิติเข้าต่อเนื่องครับจากสี่สิบงวดเป็นสี่สิบเอ็ดงวดขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ เป็นสี่สิบเอ็ดงวดครับ เข้าต่อเนื่อง เก่าแต่อ่าอ่าเก่าแต่เก่านะ สูตรเนี้ยโอเคครับเรามาดูนะครับในสูตรนี้โอเคมันเข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสองใช่ไหมอ่ะเรามาดูตอนแรกผมคิดว่ามันจะตกมาตายไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ยสูตรนั้นเนี่ยนะฮะเรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกสองนะครับเอ่อเราใช้ในส่วนของหลักหน่วยสิบร้อยพันนะครับเราใช้ในส่วนของสิบบวกร้อยบวกพันครับสิบบวกร้อยบวกพันนะเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดบวกเจ็ดคงที่ครับสิบเจ็ดเมื่อกี้เราได้ผลรวมสิบเจ็ดนะเดี๋ยวจะไวไปสิบเจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นยี่สิบสี่ครับใส่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ครับเป็นห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์ครับ ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกสามได้สามครับ ได้สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามครับ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามครับ เรามาดูนะครับ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามนะครับ เลขสาม เลขสามอ่าเลขสามวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณได้แปด แปดเก้าอ่าแปดเก้าสี่แปดเก้าสี่แปดสองห้าครับแปดเก้าสี่แปดสองห้านะครับ เลขสองเอ่อเลขห้ามาหลักร้อยครับ เลขสองมามาครบเลยครับห้าสองสองนะครับ ผมขอย่นระยะเวลาในการสูตรให้แล้วกันนะครับ ให้เห็นถึงการเดินคร่าวๆแล้วกัน นะครับ อันนี้เข้ามา เลขหนึ่งอันนี้เข้ามาหลักหน่วยนะครับ อันนี้เข้ามาครบสามตัวเลย นะครับ เข้ามาสามตัวเลยเจ็ดเจ็ดสี่เห็นไหมครับเจ็ดเจ็ดสี่ อันนี้สิบเจ็ดมกราคมหกสามอันนี้เลขสองเลขสองเข้ามาสองตำแหน่ง นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ต่อมาสิบหกกุมภาพันธ์ สิบหกกุมภาพันธ์นะครับคำนวณได้นี่ต่างดังนี้นะครับ ก็เลขสามกับเลขแปดเข้ามาสองตัวบน หนึ่งมีนาคมครับหนึ่งมีนาคมก็ เข้ามาสองตำแหน่งเหมือนกัน สี่ สี่ ต่อมาสิบหกมีนาคมครับคำนวณ ได้แปดเก้าอ่าแปดเก้าสี่แปดเก้า แปดเก้าสี่แปดสองห้านะครับ รู้สึกจะเข้ามาหนึ่งตำแหน่งนะครับ วิ่งเข้ามาหนึ่งตำแหน่ง นะครับ โอเคนี่วิ่งเข้ามาตรงนี้ตำแหน่งนี้ ต่อมาสิบหกพฤษภาคมหกสามครับ เข้ามาหนึ่งตำแหน่งเช่นกันเลขเจ็ดครับเลขเจ็ด เลขเจ็ดเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ หลักนี่ครับโอเค สิบหก หนึ่งอ่าหนึ่งมิถุนายนหกสามครับ คำนวณได้เก้าศูนย์ห้าห้าแปดครับเก้าศูนย์ห้าห้าแปดนะเรามาเริ่ม ดูตรงนี้แล้วกัน นะครับโอเคแต่ว่าไปไวๆนะไม่ได้ช้าเกิน เก้าศูนย์ห้าห้าแปดนะครับ เลขเก้าครับเข้ามาหลักร้อยนะครับ ต่อมาสิบหกมิถุนายนหกสี่หกสาม คำนวณได้แปดเก้าสี่แปดสองห้า แปดเก้าสี่แปดสองห้าครับเลขแปดสองห้าครับสองห้าแปดมาครบเลยครับแปดสองห้ามาครบเลยวิ่งเข้ามาครบสามตัวเลย หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ หนึ่งกรกฎาคมหกสาม คำนวณได้หนึ่งสองเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสองเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เรามาดู เลขสองเข้ามาหลักร้อยครับ สิบหกกรกฎาคมหก หกสามครับคำนวณได้ศูนย์หนึ่งหกสองแปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกสองแปดหนึ่ง เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยนะครับ ต่อมา หนึ่งสิงหาคมหก หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณได้แปดเก้าสี่แปดสองห้า แปดเก้าสี่แปดสองห้าครับเลขแปดเข้ามาหลักร้อยครับ ต่อมาครับ สิบหก สิงหาคมครับ สิบหก สิงหาคม สิบหก สิงหาคม หกสาม ครับคำนวณได้ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยหลักสิบครับ เลขเจ็ดเข้ามาด้วยเข้ามาครบสามตัวครับ หนึ่ง กันยายนครับ หนึ่ง กันยา หนึ่ง กันยายน หกสาม ครับคำนวณได้ สี่ ห้า ศูนย์ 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 สาม เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยครับ เลขสามเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบหก กันยายน หก สิบหก กันยายน หกสาม ครับคำนวณได้ เก้า ศูนย์ ห้า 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 แปด ครับ เก้า ศูนย์ ห้า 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 แปด นะครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ มีเลขอื่นอีกไหมโอเค เข้ามาตำแหน่งเดียวนะ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม ครับคำนวณได้ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหก ตุลาคม สิบหก ตุลาคม หกสาม ครับคำนวณได้ แปด เก้า ศูนย์ สี่ แปด เก้า แปด เก้า สี่ แปด สอง ห้า แปด เก้า สี่ แปด สอง ห้า ครับ เลขสี่ เลขสี่เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม คำนวณได้ เจ็ด แปด สาม หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หนึ่ง เก้า สอง ครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม คำนวณได้ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ครับ เลขเก้ากับเลขสี่ครับ เข้ามาครบเลยครับ เก้า เก้า สี่ นะครับ จะให้เข้านี้ทุกงวดเลยเนาะ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่ง ธันวาคม นะครับ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่ง ธันวาคม หกสาม คำนวณได้ ห้า หก หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เจ็ด สาม หก ห้า หก หนึ่ง เจ็ด สาม หก ครับ เลขสามเข้ามาหัวท้ายครับ เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหก ธันวาคม หกสาม คำนวณได้ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ครับ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ เรามาดู หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ เลขสองเข้า เลขสองเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบ ธันวาคม หกสาม คำนวณได้ แปด เก้า สี่ แปด สอง ห้า แปด เก้า สี่ แปด สอง ห้า ครับ แปด เก้า สี่ แปด สอง ห้า ครับ เลขเก้ากับเลขห้าครับ เข้า เข้ามาสองตัวบนเลยครับ นี่สองตัวบน สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ครับ เรามา สิบหก อ่า สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะครับ เรามาดูกันหน่อย สี่บวกสาม เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้า เป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ด เป็นยี่สิบสาม ใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าคูณเจ็ด เก้า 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 เจ็ด หกสิบสาม ใส่สามครับ สาม สาม บวกสามคงที่ครับ เป็นสิบใส่ศูนย์ เอ่อ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ด บวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ครับ ได้ สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ เรามาดูนะครับ เลขสามครับเลขศูนย์เลขเจ็ดครับเข้ามาครบเลยครับสามศูนย์เจ็ดครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสี่ครับคำนวณได้สองสามแปดหกเจ็ดหกเจ็ดหกสี่เจ็ด สองสามแปดหกสี่เจ็ดครับเรามาดู สองสามแปดหกสี่เจ็ดนะเรามาดูนะครับ สองสามแปด สองสามแปดหกสี่เจ็ดนะครับเลขหกเข้ามาหลักร้อยครับ เลขสองสามแปดหกสี่เจ็ด สองสามอ๋อเลขสามเข้ามาหลักหน่วยด้วยนะครับเข้ามาร้อยละหน่วยครับรางวัลที่หนึ่ง สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ครับคำนวณได้เจ็ดแปดสามหนึ่งเก้าสอง เจ็ดแปดสามหนึ่งเก้าสองครับเรามาดู เจ็ดแปดสามหนึ่งเก้าสองครับเลขสามกับเลขแปดครับเข้ามาสองตัวบนเลยครับ เข้ามาสองตัวบนเลย จริงๆไล่กันนะเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดสามอะไรเงี้ยคือไล่จับคู่ไปนะครับ มันก็มีโอกาสถูกสองตัวเลยนะ เพราะมันเห็นมันเข้ามาบ่อยสองตัวบนนะครับถ้าไล่จับคู่นะงั้นนะเราก็ไปตัดกับสูตรดับที่ผมลงให้แล้วกัน หนึ่งมีนาคมครับแปดสามห้า ห้าสามแปด สองตัวเจ็ดสามนะครับคำนวณในส่วนของ วิ่งบนได้ศูนย์ หนึ่ง หก สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง แปด หนึ่งครับเรามาดู นะครับศูนย์ หนึ่ง หก สอง แปด หนึ่ง เลขสองครับมาสองตัวบนนะครับเห็นไหมครับ แต่อันนี้มาเบิ้ลสอง สอง สิบหกมีนาคมหกสี่ครับคำนวณได้สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด สาม สี่ สาม สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์นะครับ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ครับเข้ามาสองตัวบนครับ หนึ่งเมษายนหกสี่ หนึ่งเมษายนครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณได้เก้า เก้า สาม แปด เก้า สี่ แปด สอง ห้า แปด เก้า สี่ แปด สอง ห้าครับ แปด เก้า สี่ แปด สอง ห้า เลขแปดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกเมสิบหกเมษายนครับคำนวณได้สอง สาม แปด หก สี่ เจ็ด สอง สาม แปด หก สี่ เจ็ดครับ สอง สาม แปด สอง สาม สอง สาม แปด หก สี่ เจ็ด เลขสองกับเลขเจ็ดครับเข้ามาครบเลยสอง เจ็ด สองเห็นไหมครับเข้ามาหารสอง เจ็ด สอง แต่ถ้าเราสมมติว่าเราเรานั่นใช่ปะเราจับเป็นสอง สาม สอง แปด สอง หก สอง สี่ สอง เจ็ดก็ได้สองตัวบนเลยนะเนี่ยเพราะว่าปกติเราไปกับ ซื้อซื้อลอตเตอรี่เนาะเออ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ โอเคซื้อ ซื้อตั้งเจ็ดทั้งสองทั้งสองเจ็ดนะโอเคนะ โอเคสองพฤษภาคมครับคำนวณได้เจ็ด แปด สาม หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หนึ่ง เก้า สองนะครับเรามาดู เจ็ด แปด สาม หนึ่ง เก้า สอง นะครับเราสนุกเราสนับสนุนลอตเตอรี่นะครับ อ่าสิบหกพฤษภาคมครับคำนวณได้ สามสี่สามสี่เก้า สามสี่เก้า สามเจ็ดศูนย์ สามสี่เก้า สามเจ็ดศูนย์ นะครับ สามสี่เก้า สามเจ็ดศูนย์ นะครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบครับ รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนายนครับ คำนวณได้ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามหกครับ ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามหกนะ สักครู่ครับ ยุงกัด ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามหกครับ เรามาดู สิบหกมิถุนายนครับ ออกแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง นะครับ เลขหกกับเลขหนึ่งเห็นปะหนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะ <laughs> โอเค สิบหกมิถุนายนครับ คำนวณได้ สองสามแปดหกสี่เจ็ด สองสามแปดหกสี่เจ็ด ครับ เรามาดู นะครับ สองสามแปดหกสี่เจ็ด บางทีผมก็เอาในสูตรของ สูตรยาวๆนะครับ มาจับคู่อย่างนี้แหละนะ ลองดู แล้วก็นำไปเทียบสูตรตัดดูนะครับ มันก็จะเหลือน้อยชุด โอเค เมื่อกี้คำนวณได้อะไรนะ คุยเพลินเลย สองสามแปดหกสี่เจ็ด สักครู่ครับ สองสามแปดหกสี่เจ็ด นะครับ สองสามแปดหกสี่เจ็ด เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ หนึ่งกรกฎาคมครับ คำนวณได้ หก หกเจ็ดสอง สี่หกเก้า หกเจ็ดสอง สี่หกเก้า ครับ เรามาดู หกเจ็ดสอง สี่หกเก้า นะครับ เลขเจ็ดครับ เข้ามาหลักเจ็ด เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อย เลขสองเข้ามาหลักสิบครับ เข้ามาสองตำแหน่งนะครับ ต่อมา สิบหกกรกฎาคมครับ คำนวณได้ สองสามแปดหกสี่เจ็ด สองสามแปดหกสี่เจ็ด ครับ เรามาดู สองสามแปดหกสี่เจ็ด นะครับ เลขสองเข้ามา หลักร้อยครับ เลขหกเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบครับ ต่อมา หนึ่งสิงหาคมครับ คำนวณได้ ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามหก ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามหก ครับ เรามาดู ห้าหก ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามหก ครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยครับ เลขห้าเข้ามาหลักสิบครับ สิบหก สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับ เรามาดู หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็น สิบสามบวกห้าเป็น สิบสามบวกห้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามสิบห้า สามห้า ใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หก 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 บวก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดครับ เจ็ดคูณเก้าก็เจ็ดหกสิบเก้า อ่า เอ่อ เจ็ดเก้าหกสิบสามใส่สามครับ สามบวกสามคงที่ได้หกครับ ได้เลขวิ่งบนครับ ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามหก ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามหก เรามาดูหนึ่งกันยายนสิ ออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าครับ สองตัวเจ็ดเก้า เลขเจ็ดครับ วิ่งเข้ามาหลักสิบครับ เลขห้าวิ่งเข้ามาหลักหน่วยครับ เข้ามาสองตัวบนเลยครับ เห็นไหมครับ อย่างที่บอกนะครับ ลองไล่จับดูนะครับ เป็นคู่ๆไป แล้วก็ไปตัดกระสุนตัดที่ผมลงให้ ผมมีผมมีให้ service ให้อยู่ ให้คุณดูอยู่แล้วเนาะ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ เรามาดู สี่ บวกสี่เป็นแปด สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกด้วยเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า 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 ทดไว้หน่อย อ่า สิบห้าบวกเจ็ดครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง แล้วก็ใส่สองกันครับ สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปด แปดคูณเจ็ด แปดคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่เอ่ย แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดเจ็ดห้าสิบหก เราก็ใส่หกครับ หกคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ หกเก้าห้าสิบสี่ หกเก้าห้าสิบสี่ใส่สี่ครับ สี่บวกสามคงที่ครับ สี่บวกสามคงที่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดครับ ใส่เจ็ด ได้สองสามแปดหกสี่เจ็ดครับ สองสามแปดหกสี่เจ็ด อ่ะ capture ครับ อันนี้วิ่งบนนะครับ เก่าแต่เก่านะครับ ก็ยังอยู่อยู่นะครับ โอเค capture ได้เลย สถิติมันวิ่งยาวมาถึง สี่สิบเอ็ด งวดแล้วเนี่ยนะครับ วิ่งบนสูตรที่สองนะครับ เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสอง กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สำคัญเลย รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ สูตรนี้ยาวเชียว